ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ເຮົາກະມາລໍຖ້າບ່າວຫຼ້າກັບສາວນາງນ້ອຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ນີ້ ມື້ນີ້ເຮົາເອົາລົດຈັກມາເດີ. ນ້ອງນາ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມແດ່.
ສະບາຍດີ. ການເດີນທາງເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ.
ການເດີນທາງ
ລົດມໍເຕີໄຊຫ້າງ
ມໍເຕີໄຊຫ້າງ <laughs> ເທິງໃນເທິງກັນ ຕຶກໆໆໆ. ອັນກຳລັງຖ້າບ່າວຫຼ້າກັບສາວນາງນ້ອຍເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍຊິເດີນທາງ ທ່ານຜູ້ຊົມຖ້າເບິ່ງເດີວ່າຊິເຮັດຫຍັງແດ່ ໄປໃສແດ່ເນາະ. ຊ່ວງນີ້ຈະບໍ່ບອກແບບແມ່ນຫຍັງລ່ວງໜ້າຊະເນາະ ເຮັດແບບວ່າ ອັນຢາກໄປໃສກໍຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງເລີຍ ຢາກເຮັດຫຍັງກໍຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເຮັດນຳກັນເລີຍຫັ້ນນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ຈະເຮັດແບບເຊີໄພຣສ໌ ເຊີໄພຣສ໌ທ່ານຜູ້ຊົມເອົາຊະເນາະ. ດຽວບໍ່ບອກລ່ວງໜ້າ ມັນຈະບໍ່ເຊີໄພຣສ໌ທ່ານຜູ້ຊົມນະ ຖ້າຕິດຕາມເດີ. ໂອ້ຍ ທ່ານຜູ້ຊົມ ບອກປາ ປານິນນ້ອຍ ປານິນກໍຢູ່ຕາດເນາະ.
ບໍ່ ເຂົາລ້ຽງເດ້ ມັນລົງມາ ມັນອອກມາຈາກໜອງເຂົາ.
ເອີ ສຳພໍວ່າງົງຢູ່ວ່າປານິນຄືວ່າເຫັນແຕ່ຢູ່ຕະຫຼາດຢູ່ອັນນັ້ນ.
ນ້ຳລົ້ນໜອງເດ້
ນ້ຳລົ້ນໜອງເນາະ. ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕຽມອອກເດີນທາງເນາະ. ເຄື່ອງຕົກທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ອັນນີ້ກໍຄືເຄື່ອງທີ່ເຮົາຈະເອົາໄປບໍລິຈາກເນາະ. ຕອນນີ້ຫຼົງທາງ ຕອນນີ້ເຮົາຂີ່ເຂົ້າມາຊອກເຂົາບ່າວຫຼ້າບໍ່ເຫັນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດແລ້ວເນາະ. ນີ້ ຢູ່ໃນຂະໜາດທ່ານຜູ້ຊົມ ທາງນີ້ກໍຊິເຂົ້າມາກໍບໍ່ແມ່ນງ່າຍ. <laughs> ນີ້ ມັນຮອບຈັ່ງນ້ອຍໆຈັ່ງຊີ້ແຫຼະເນາະ.
เออเอาดี
เราจะมามอบเบื้องต้นในบ่นี่ก็เป็นการเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งท่านผู้ชมบ่ได้บอกล่วงหน้าว่ามาหยังเนาะแต่ว่ามาฮอดแล้วก็มามอบให้เด้อท่านผู้ชมเด้ออย่าลืมไผอยากมาช่วยเหลือจังซี่ก็ติดต่อมาได้ท่านผู้ชมเนาะมาสมทบมาเองก็ได้ท่านผู้ชมหรือว่ามานำเฮาก็ได้เนาะหรือว่าจะส่งเครื่องส่งของมาให้เพิ่นก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะไปตอนนี้เราก็เตรียมลงไปท่านผู้ชม
เพิ่นสะพานสายบุญนำพาเฮามาปะ
ไปเลย
เออใจดีขนาดเด้อเจ๊น้อยเฮาสิพากันดื่มตาที่ดงอยู่ฝั่งเพิ่นนี่คืออยู่ไกลแท้ โอ
โอ้ยแล้ะนะลูกเนาะ
มากกว่าสิฮอด มากกว่าสิฮอดคือมาอยู่ในอยู่หัวอยู่ไกลแท้
เอาเลย
แม่
คือบ่อยู่แถวนอกแด
อยู่ก็จักสีแด้
อยู่ไปจังซี่บ่ดินตัวเองบ่หรือดินเขา
โดย ดินแม้ว่ากับที่ว่าดินแม้ว่าดินอายเอ้ยเนาะ
โอ
อยู่ไป
้ เออดินมีหนังสือบ่
ดินแม้ว่าตัวนี้
บ่ทันมีบ่
ตัวนี้ โดย
ทันมีเนาะ
โดย
ถือว่าอยู่ไปนะ
อืม
อยู่ไป
เอาบ่าวล่ะเอาให้เพิ่นมีหยังแด
เนี่ยมี
อันนี้แม่น
ได้งับมาเลย
อันนี้แม่นน้องนากับน้องเมย์มาช่วยเบื้องต้นเด้อ
โอ้
อ่านมาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
โดยโดยโดยโอ้ขอบใจหลาย
ท่านใดเพิ่นอยากมายามเอื้อยเนาะ
โดย
เห็นหน้าเอื้อยเป็นตา ต้นสงสารบ่าวหลาแนะนำมาว่าบ่ได้กินข้าวสองมื้อแล้วแม่นบ่
แม่น บ่มีข้าว
เออคงบ่ได้ออกไปเฮ็ดไปหาเนาะ
โดย
เอื้อยเฮ็ดหยังซั่นทุกมื้อนี่
ก็อยู่ไปจังซี่แหละเขาเฮ็ดเวียกยากเก็บไข่ลังไปทางใดก็ยาก
โอ้เป็นเหมือนไผลังไปทางใดก็ยากเนาะ
โดย ถ้าว่าผัวก็ไปเฮ็ดก็พอได้ขอเฮ็ดเวียกนำเขาได้มื้อเช้า30พอได้ซื้อข้าวกินไป
มื้อละ100 บาทเนาะ
โดยมื้อใดบ่ได้ก็คือว่าเนี่ยโอ้ย
ครับผม
เออพอผัวออกไปหาขอเฮ็ดเวียกนำเขาแถวนี้เนาะ
โดย
เฮ็ดเวียกหยังได้เอื้อย
พอได้เฮ็ดตามละขัวละข้าวพอเฮ็ดนำเขาไปนี่แหละ
โอ้เฮ็ดหัวแบบนี้เนาะผู้ใดมีซื้อดินเขาก็เฮ็ดหัวแบบนี้ก็ขอเฮ็ดนำเขาเขา
โดย ก็พอ
นี่
พอให้
เฮ็ดนำเขา
มาบ่เนี่ย
เงินซื้อข้าวว่าซั่น
อย่าเฮ็ดเด้อลูกเด้อบ่เพิ่นสิตีเด้อ
มากเยอะกว่าเนี่ย
อืม
ดุเพิ่นนี่ติลูกดุเพิ่นแหน่
เฮ้ยว่าล่ะลองเอาให้เบิ่งว่าล่ะสิเฮ็ดเป็นบ่เอา
เออเบาล่าอันนั้นเด้อเพราะว่าต่อไปจะได้ให้อันเบาล่า
มีเนาะท่านผู้ชมเนาะ มีแน่มี
เฮ็ดช่อง YouTube ด้วยท่านผู้ชมพอ
น้ำปลาแน่เนาะ
เออ
จะได้มีรายได้
น้ำปลาแล้วก็มีอันนี้แน่มีข้าวเนาะ
เออเพิ่นก็เว้า
ประมาณ10โลเนาะ
คืออยู่เด้อเพิ่นว่ามีข้าวมีน้ำปลามีอันนี้
10 โลเนาะ มาช่วยเบื้องต้นก่อน
ฮะ
เอามาช่วยเบื้องต้นก่อน
เอ
โดย
มาช่วยเบื้องต้นก็บ่ได้บอกซ้ำ
อ
เออมาแบบเซอร์ไพรส์เนาะเอื้อย
เออมาแบบเซอร์ไพรส์
แม่น
ดีใจอยู่บ่ล่ะ
แค่ดีใจแหล้ะเด้อ
เออข้าวส่ำนี้กินได้ประมาณจักวัน
สิประมาณ3 อาทิตย์แหละ
ประมาณ3 อาทิตย์เนาะเพราะว่า
เด้อ
กลุ่มเฮิงเติบเนาะ
ลูกเอื้อยมีแต่สองคนนี่เนาะ
สามผู้นั้นเขา
แม่น
สามคน
ไปเรียนนำหมู
3 คน
่
โอ้เพิ่นย่างไปดินนำหมู่บ่เพื่อนอยู่ไสคือบ่เห็นเพื่อน เพื่อนหมู่อยู่ไส
เด้เงินทั้งขางทั้งนี้
โอ้มันมีขี่เขาไปในอีกเนาะน้อยหนึ่งเนาะ
ไปดินนำหมู่บ้านเขา
แม่นโดย
เออ
ไปดิน เขาเพิ่นว่าจม
เอื้อยชื่อหยังเด้
ซื้อน้อย
เอื้อยชื่อน้อย
โดย
เออบ่ได้ไปเฮ็ดไปหาเนาะมีแต่ผัว
โดย
เอื้อยก็เบิ่งลูกเนาะ
โดย
เออเบิ่งใส่ส่งเบิ่งใส่ส่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้
ใส่สูง
นี่นี่นี่โอ้ งามงามงาม
โอ้เพิ่นเคินบ่จักหั่นน่ะ
ส่งมาจาก
เมื่อยบ่ได้กินข้าวสองมื้อ
ประเทศไทยพุ่นแหละ
เมื่อยบ่ได้กินข้าว
แล้ว บ่ได้กินข้าวสองมื้อเลยท่านผู้
ฮะ
เพิ่นเมื่อยเพิ่นบ่ได้กิน
ชม
โอ้เจ้าพ่อว่าเพิ่นเป็น
ข้าว
แม่น
เสเนาะ
เออ
แต่อีตนท่านผู้ชมเอ้ยยืนกินสิบ่อยู่เมื่อยแฮงบ่ได้กินข้าวสองมื้อเพิ่นว่า
บ่ได้กินข้าวกิน
เด้สิได้กินได้เด้ผู้นี้
ตัวนี้มันสูงแล้วเหรอ ง่ายกว่าแม่ตัวนี้
นี่อ่ะอันนี้ก็ชงอันนี้ชง
ใส่ส่งแด้ ใส่ส่งเด้อ
โอ้ บาลาบ่ได้ให้บาลาบ่ได้ให้เบิ่งมาบ่ใส่ให้
โอ้บ่มักบ่มักบ่มักกะซ่าง
บ่นงบ่นง บ่มา
บ่เพิ่นยา
โอ้เพิ่นย้านบ่
เออ เนี่ย
โอ้บ้านเอื้อยลมเย็นดีเนาะ
เย็นก็เย็นเกิน
ลมลมท่านผู้ชมเอ้ยเป็นแบบอันนั้นเนาะ
นี่
เย็นดี
เป็นแบบหวยหวยบ่เอื้อยเพิ่นเอิ้น
แม่นหวยซ่า
หวย
หวยซ่า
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 หวยซาก
แม่น
แม่น
โอ้ หวยซาก
เออไปได้เพิ่นบ่
บ่าวลาว่ามีน้ำตกตาดอยู่ในนี่หม้องใดที่เขาไปในอีกบ่หรือว่า
นี่บ่
เลย
ทางข้าง
ข้างหลังข้างหลังข้างนี่แม่นแหละ
โอ้ทางหลังนี่เนาะ
น้ำตกตาด เขาเอิ้นตาดฤาษี
โอ้ตาดฤาษี
โอเค
ขอเบิ่งแหน่เด้อเอื้อยเด้อ
เลย
ขอเบิ่งแหน่บางที ใจบุญเพิ่นอยากช่วยเหลือหยังเอื้อยเพิ่มเติมเนาะ
บ่ บ่ทันได้เมียดิ
อันนี้เนาะเห็นบ่ไข่ ผงนัว
อู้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 ดีดีดี
อันนี้มันปลาแดกเด้อเอื้อยเด้อ
เลยเลย
ปลาแดกใส่ก็ได้เฮ็ด ก้อยเฮ็ดต้มกินเนาะ
เลย
สงสัยอยากกินมีได้นี่
เอาไว้ อันน่ะฮู้ว่ามีลูกแล้วอยากกินแล้ว
สงอยากกินข้าวได้นี่
อยากกินมีให้กินติ ฮู้แล้วก็สิเอาขนมมาให้บัดนี้ ยังสิมายามอีกอยู่เด้อ
เด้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 เลยนะลูกนะ
ได้กินนมอยู่บ่เด็กน้อย
บ่
บ่ได้กินเนาะ ข้าวก็ยังบ่มีกินท่านผู้ชมเอ้ยไปถาม
กินข้าว แต่เก่ากินอยู่บัดนี้พ่อกับแม่บ่มีเงินก็บ่ได้กินนะ
เรื่องนมบ่
อันแหละถามเพิ่นไว้ว่าอัน ว่ามักนมหยังหยังหั้นนะเพื่อเฮาได้มาก็สิเอานมเอาหยังมาให้เอื้อย
คันมาอีกเอื้อยอยากได้หยัง
กินนมเล็กแต่ซอย
โอ้เด็กตะซอยเนาะ เอื้อยอยากได้หยังอีกคันว่าเฮามายามอีก
ก็ จักสิว่าเด้อเนาะ
จังสิว่าแล้วแต่ผู้ใจบุญเพิ่นเบิ่งเนาะ
แต่ผู้เพิ่นสิให้เฮาว่าซั่นซะ
ปัญหาเอา
อืมอู้ย้านเพิ่น
นี่ก็แม่น้องเมย์ช่วยเบื้องต้นเด้อเอื้อยเด้อ
โดยโดยโดย
คันว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากมอบเฮาก็สินำมามอบให้เอื้อยอีก
โดยโดยโดยแหน่ขอบมกขอบใจหลายๆซื้อน้อย
เอื้อย โดยเอื้อยชื่อหยังเกาะ ชื่อน้อยเนาะ
โดยนี่ย้านเพิ่นได้ติลูก
มีแต่ว่าเฮาสิกลับก่อนเด้อเอื้อยเด้อคันว่ามีผู้ใจบุญเพิ่นอยากช่วยก็จั่งสิมาหาเอื้อยอีกเนาะ
โดยโดยโดย โดยโดยฮะขอบมกขอบใจหลาย
เอาซั่นฝากเด้อมีแต่ขอบใจแล้วก็
โดย
ๆเออขอบมกขอบใจหลายๆอ้ายเอ้ยน้องเอ้ยยามในเด้อพ่อได้อันนี้มีหยังช่วยเหลือก็ช่วยเหลือในเด้อ
เว้าไหม
ไปซอยนี่แหละผู้มีใหม่พ่อสิได้ อันนี้เฮือนนี่แหละ
เออเอื้อยเพิ่นว่าอยากได้ไม้พอฝนฟ้าพอบ่เข้ามาแหน่นี่เนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็ใช้แต่ผ้ายางบางๆท่านผู้ชมเห็นบ่เวลาฝนเข้ามาแล้วก็ ซื้อเข้ามาหม้องนอนเนาะ
โดย
ประตูก็บ่มีเนาะ
โอ้
โอ
ฝน้ฟ้ากับมากับนางกอดกันอยู่นี่
โอ้เวลาฝนฟ้านั่งอยู่บ่ได้นอนเนาะ
เลยห้อง อันนี้เบิร์ดเดย์มันหัวมันฟ้าเบิด
เบิดทั้งหัวทั้งฟ้า น่าจะเป็นลังกะสีกับไม้เนาะ
เลย
ผู้นั้นได้จักปีล่ะ ผู้น้อย
ผู้นี้บ่ ผู้น้อยปีป้าย
อ๋อผู้นั้นเด้
ผู้นี้ได้3 ปี
อืม
เบิ่งปีคุณก่อนจะปีพุ่นน่ะ
ผู้นั้นได้5 ปี
ผู้กกบ่ผู้นี้บ่
อืมแม่เขาจำ
โอ้มีสามคนเนาะ
เลย
โหด
ผู้นั้นจะกินข้าวไปเลย แม่มันกินข้าวบ่ได้กินข้าว
บ่ได้กินข้าวสองมื้อเนี่ย
บ่เฮ็ดเพิ่นสิหายได้ลูก
วันนี้ก็จะได้กลับแล้วเด้อเอ้ยเด้อ
บายบ๊ายบายแน่
โดยขอบคุณขอบใจหลายบ๊ายบายบ๊ายบายเพิ่นแน่ลูกบ๊ายบายเพิ่นแน่
กลับก่อน เด้อบ๊ายบาย
หลานน้อยบ๊ายบายเด้มื้อหน้าซื้อขนมมาให้เด้บ๊าย
สบายติ
เฮ็ดมือบ๊ายบายแน่
โดย
บาย
เฮ็ดมือบ๊ายบายแน
บ๊ายบาย่แน่ลูกเจ้านาย
สงสัยเมื่อยแรงบ่ได้กินข้าว
แม่สิต้มให้กินนะแม่ต้มให้กินนะลูก
บ่ได้กินข้าวเนาะเออเช้าไปแล้วพากันต้มมีกินเด้อ
สงสัยเมื่อยแรงบ่ได้กินข้าว
โดย
โดยรบกวนสนิทเด้อเอื้อยเด้อมีแต่ต้มมีให้เพิ่นกิน
โดย โดยโดย
โดยอะ โชคดีสู้ๆเด้อเอื้อยเด้อ
ขอบคุณขอบใจหลายๆโดย
สู้เด้อบ๊ายบาย
อันนี้นี่ไป
ไปท่านผู้ชมมื้อนี้ก็อาจจะเป็นประมาณนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
นะ
อย่าลืมเนาะเพราะยังมาช่วยเหลือยังเพิ่มเพิ่นนี้เพิ่มเติมกะ ติดต่อมาได้ท่านผู้ชมทางเพจน้องเมย์พาทัวร์ท่านผู้ชมเด้อติดต่อมาเลยเดี๋ยวพวกเขาก็สินำมามอบให้จังซี่ท่านผู้ชมหรือว่ามาเองก็ได้เนาะอยู่บ้าน
แม่น
คอนไหล
บ้านคอนไหลเมืองปากเซ
เมือง
แขวงจำปาสัก
อ๋อ อันนี้เบาล่าเลซ่าน้องน้อย มีท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่า อันน้องเมย์แอบอัน เบาล่ากับซ่าน้องน้อยเฮ็ด YouTube แด่พอก็จะได้มีรายได้ว่าสิน้องเมย์กะโอเคตกลงกับอันท่านผู้ชมแล้วเนาะแล้วก็บอกกับเจ้าแล้วน้องเมย์สิตั้งซองแม่แม่งให้นะคะผู้ชมเนาะกะ นับหนึ่งเฮ็ดไปไหมแต่สำหรับน้องเมย์ตอนนี้น้องเมย์ก็ยังบ่ได้เงินดู YouTube เถื่อท่านผู้ชมใช้แบบว่าโดยแหงเหือแหงของตัวเองกับอันกับผู้ใจบุญเนาะท่านผู้ชมเนาะที่ว่าเดินทางต่างๆเนาะเพราะว่าอันตัวน้องเมย์เองเพราะว่าตอนนั้นบัญชีมันผิดพลาดเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะไปเดินทางต่อเฮาสิไปไส
ไปเลย ตาดฤาษี
ตาดลือสีท่านผู้ชมเขาจะไป
ไปเลย
เขาจะไปตาดเนาะไปเลยพร้อมกันหนึ่งสองสามไปกันเลย
ไปเลย
<laughs> น้องน่ะขโมยกินอะไร แล้วเป๊ปซี่ระหว่างทาง
เป๊ปซี่ เฮาสิไปดินตาต่อท่านผู้ชม
เอาไปกันเลยไปกัน
น้ำตก
เลยว้าว
ไปกันเลย